Beyond the BlackHole วันนี้เรามาอัปเดตกันนิดหน่อยละกันนะคะ โอเคค่ะ ช่วงนี้นะคะ ถ้าคุณสังเกตเนี่ย รู้สึกว่าท้องฟ้าเนี่ย แดดมันช่างจ้าซะเหลือเกินนะคะ ถ้าวันไหนที่ฝนไม่ตกคุณลุงสังเกตดู เขาเอ่อบรรดา mainstream ก็บอกกันนะคะว่า เออ โลกตอนนี้กำลังจะเข้าสู่ภาวะโลกร้อนอีกแล้วนะคะ โน่นนี่นั่นที่นั่นที่นี่ ไอ้ตรงทะเลทรายก็ต้องมีดอกไม้ขึ้น อ่า น้ำแข็งตรงนั้นตรงนี้ละลาย คือคุณคะ คุณอย่าไปตื่นตูมกับมัน มันคือวัฏจักรของโลกค่ะ วัฏจักรเนี่ยมันก็ทุกๆกี่ร้อยปีไม่รู้อะ มันก็จะมีภาวะเนี่ยก็คือเหมือนขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง ไอ้ช่วงที่มันลงเนี่ยมันก็อากาศเย็นใช่ไหม แล้วพอช่วงที่ขึ้นเนี่ยมันก็คือช่วงเนี้ยแหละ ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันค่ะ คือก่อนหน้านี้มันก็เย็น แต่คุณเข้าใจอย่างหนึ่งนะว่า ชีวิตมนุษย์เราเนี่ยมันไม่ได้อยู่ยาวขนาดเห็นวัฏจักรนี้แบบเต็มๆไง ก็อยู่แค่ช่วงหนึ่ง เราก็แบบฟังปู่ย่าตายายบอก โอ้ยสมัยก่อนนะไม่ต้องเปิดพัดลมก็อยู่บ้านได้ ใช่สิ อันนั้นมันวัฏจักรตอนที่อากาศมันยังไม่ร้อนไง พอตอนช่วงนี้ก็คือเหมือนโลกมันก็พองขึ้น ร้อนขึ้นใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูดีกว่าว่าช่วงนี้มันมีอะไรอัปเดตขึ้นมาบ้างนะคะ เขาก็มีการติดตาม Schumann Resonance นะ ก็คือ Earth Frequency นั่นเอง ก็คุณพ่อแม่ไกอาเนี่ย ดาวโลกเนี่ย มี consciousness นะ ชีมี มีหัวใจเต้นนะ มีการกระเพื่อมนะ คุณไปหาข้อมูลดู และ Schumann Resonance เนี่ยก็คือสิ่งที่คุณชูมันเนี่ยเขาค้นพบก็คือมันเป็นชีพจรของโลกอะค่ะ และทีเนี้ยเขาบอกว่าล่าสุดนะคะก็คือวันเนี้ยมันมีลักษณะของการกระเพื่อมที่แปลกประหลาดก็คือขึ้นเป็นเสาสองเสา เขาเรียกว่าเป็น Twin Tower Schumann Chart นะ เขาบอกว่าในอีกหกชั่วโมงเนี่ย ตลอดหกชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยได้พบกับปรากฏการณ์ อ่า เขาเรียกว่า Massive Vertical Spike ก็คือมันเป็น curve แท่งสูงขึ้นไปนะคะ ปรากฏขึ้นที่ Resonance ของกราฟนี้นะคะ ซึ่งมันก็หมายถึงว่ามีพลังงานที่แบบเข้มปี๊ดขึ้นมาสองแท่งติดๆกันเลย ซึ่งปรากฏการณ์นี้นะคะ มันจะก่อให้เกิดอะไร มันจะก่อให้เกิด ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่แบบว่าเซนซิทีฟกับพลังงานมากๆนะคะ อันนี้เขาก็จะบอกว่าคุณก็จะมีอาการดังต่อไปนี้ก็คือมีหูวิงอะอยู่ๆก็ปิ้งขึ้นมาในหูนะ รู้สึกง่วง แล้วก็เวลาฝันก็จะเห็นฝันแบบชัดเจนมาก วิวิดดรีมนะ รู้สึกหงุดหงิดง่ายนะคะ เพราะว่าอารมณ์จะเปลี่ยนแปลงกระทันหัน หรืออาจจะแบบรู้สึกมึนงง มีแรงกดที่หัวหรือความดันขึ้นกระทันหัน หรือแม้แต่เหนื่อยขึ้นมาทันทีอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้สำหรับบางคนนะที่เขา อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ เซนซิทีฟกับพลังงาน ซึ่งแอดก็เป็นนะคะ แต่บางคนก็อาจจะไม่เป็น เอ็น พี ซี บางคนก็อาจจะไม่รู้สึกอะไร ก็มีนะ เขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะ คือที่โลกเนี่ยรู้สึกแบบนี้เพราะว่ามันมีพลังงานที่เข้ามาก็คือเป็นดาวหางที่ชื่อว่า C ทับสองศูนย์สองห้า เอ หก ที่มีวงเล็บชื่อว่าเลมอนนะคะ เป็นชื่อเล่น ได้เข้ามาใกล้โลก บอกพรุ่งนี้มันจะเข้ามาใกล้โลก ทีนี้เขาบอกว่าวิธีการแก้ไงก็คือให้คอยระวังแล้วก็อยู่ในอาคารไว้นะคะ มันก็จะช่วยป้องกันไอ้พวกรังสีแล้วก็พลังงานแบบนี้ได้ ทีนี้เรามาดูกันนิดนึงดีกว่าค่ะว่าไอ้เลมอนนี่มันคืออะไร นอกเหนือจาก เขาบอกพรุ่งนี้ ที ไอ Atlas ก็จะมาใกล้โลกนี้ แล้วบอกเลมอนอีก โอ้ยอะไรนี่ เรามาทำความรู้จักกับเลมอนกันหน่อยดีกว่านะคะ เดี๋ยวขอ Google Translate แป๊บ ไม่มีภาษาไทย โอเค ไม่เป็นไร เขาบอกว่างี้ค่ะ ไอ้ดาวหางเลมอน C ทับสองศูนย์สองห้า เอ หก อะไรเนี่ยนะคะ ก็ค้นพบโดย โดย เอ่อ มันเป็นชื่อ เอ่อ Mount Lemmon Survey นะคะ ก็คือเป็นสถาน อะไรนะ เป็นศูนย์วิจัยแห่งหนึ่งนะคะ ที่พบขึ้นในวัน วันที่สาม มกราคม สองห้า เอ่อ สองศูนย์สองห้า นะคะ ก็คือต้นปีนั่นเอง แล้วคาดว่าจะมีวงโคจรอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ปีเลยนะ แล้วเขาก็จะ เอ่อ ผ่านมาในบริเวณที่ใกล้โลกที่ประมาณ ศูนย์จุดห้าสาม เอ ยู ก็คือ เจ็ดสิบเก้า ล้านกิโลเมตรนะ ก็เข้ามาใกล้สุดประมาณนี้แหละ ที่วันที่แปด อ่า พฤศ พฤศจิกายนนี้นะคะ ก็คือจะเข้ามาใกล้กับดวงอาทิตย์ประมาณนี้ แล้วทีเนี้ย เขาก็คำนวณนะคะว่ามันน่าจะมี อ่า ทำให้วงโคจรของมันเนี่ยแคบลงก็เหลือแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ทีนี้เขาบอกว่าที่มันจะเข้ามาใกล้โลกที่สุดก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองศูนย์สองห้า นะคะ ก็คือวันนี้แหละ ก็อาจจะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะ ที่ สี่สิบสอง องศาจากช่วงเวลาตะวันตกดินในคืนวันที่ ยี่สิบ เป็นต้นไปนะคะนะคะ สามารถใช้ เอ่อ กล้องส่องทางไกลก็เห็นได้นะ ก็อยู่ครึ่งทางระหว่างกลุ่มดาวอาร์คทูรัส แล้วก็ไปทาง Big Dipper นะคะ ซึ่งก็จะอยู่ประมาณ สิบ องศาจากอาร์คทูรัส แล้วก็ทั้งอาร์คทูรัส แล้วก็ไอตัวดาวหางเองนี่ก็อาจจะมองเห็นได้พร้อมกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เห็นได้จากกล้องส่องทางไกลบ้านๆเลยนะคะ อันนี้ก็น่าตื่นเต้นอยู่นะ แต่อันนี้ไม่ใช่ ที ไอ เอส ล้านนะจ๊ะ ที ไอ เอส ล้านนั่นก็อีกกร- อีกกรณีหนึ่งนะคะ three i Atlas เขาบอกว่ามันก็จะเข้ามาใกล้โลกอยู่นะ มัน ตอนเนี้ย บรรดาสื่อ สื่อหลักอ่ะเขาก็ไม่เขาก็พูดยังยังยังกักอยู่นะ ก็คือยังไม่ได้พูดบอก ฟันธงว่า มันเป็น extraterrestrial vessels from another system อะไรก็ว่าไปเขายังไม่ได้พูดแบบนั้นนะ คือเขาเขาก็ยังพูดกักๆว่ามันอาจจะเขาใช้คำว่ามันอาจจะเป็น วัตถุ ที่มาจาก outer space ก็คืออยู่นอก Oort cloud ไปเนี่ย ก็คือเป็น interstellar เขาเรียกว่าอย่างนั้นนะคะว่าเป็น interstellar อ่าอันเนี้ย เขาก็มีชื่อเหมือนกับไอตัวเมื่อกี้แหละ ก็คือเป็น C ทับสองศูนย์สองห้า แต่เป็น เอ็น หนึ่ง อันนี้นะจ๊ะ ที ไอ Atlas เนี่ย ที ไอ Atlas นี่ก็คือเป็นสามลำดับที่สามของ Interstellar ที่พบโดย กล้องดูดาว Atlas นะจ๊ะ นะ แต่ความหมายมันก็แบบโอ้ คือคุณ ถ้าคุณตื่นรู้และหาข้อมูลแล้วนะ คุณก็จะรู้ว่าไอ้สิ่งเนี้ยมันคือยานอวกาศ ที่ ทีมของ Galactic อ่ะเขาส่งมาเพื่อมา activate ดาวโลกโดยเฉพาะเลยนะ แล้วคุณดูดิโอคนเรานี่มันก็ตื่นรู้กันมากมายถูกปะ มันน่าตื่นเต้นนะ แล้วมีคนเขาก็เริ่มถ่ายรูปได้แล้วนะว่ามันไม่ใช่ดาวหาง คือมันประหลาดตั้งแต่เห็นเป็นแท่งแล้วคุณ คือมันมันเป็นแท่งดาวหางบ้าบอหาเหวอะไรเป็นแท่งใช่ไหม มันผิดปกติ คือถ้ามันเป็นแท่งแสดงว่า อ่ามันโคจรยังไงก่อน มันโคจร มันมันเดินทางยังไงก่อน ถ้ามันเป็นแท่งเนี่ย มันมีอยู่ทางคือเหมือนมันพุ่งเหลาไปข้างหน้า พุ่งพุ่งไปตรงๆเนี่ย ถ้ามันพุ่งไปตรงๆแสดงว่ามันต้องมี อ่า พลังงานในการขับเคลื่อนไปด้านหน้าถูกปะเหมือนโดนหอกที่ เอ่อ เหมือนพุ่งพุ่งลูกลูกอะไรวะพุ่งลูกดอก แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเหมือนอุกกาบาต มันจะมีแรงเหวี่ยง วึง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 หน่อยแบบเหมือนแบบเหวี่ยงไปเรื่อยแต่คุณ มัน มันถูกอะไรกระทำมา มันถูกอะไรกระทำมาจากไหน คือมันมันไม่สามารถที่จะเหวี่ยงไปได้ แบบอนันตการไกลขนาดนั้นนะ คือแรงเฉื่อยมันไม่ได้เยอะขนาดนั้น แล้วแรงเฉื่อยบ้าบออะไร มีองศาการเปลี่ยนทิศน่ะ ใช่ไหม อันนี้อาจก็พูดไปหลายรอบนะไอ้องศาการเปลี่ยนทิศที่มันหักจึ๊กหนึ่งตรงตรงดาวอังคารน่ะ มัน มันก็ไม่ใช่แหละ ทีนี้สื่อพวกนั้นนะเขาก็พยายามที่ยังไม่บอกไง แต่ตอนนี้คนครึ่งโลกเนี่ย เขารู้แล้วว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่ ดาวหาง เพราะอะไรหนึ่ง มันไม่มีหาง มันมาแบบตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดคือที่เขาถ่ายไว้ดูคือมัน มันเดินทางแบบเหมือนเหมือนเครื่องบินกระพริบกระพริบอะปุ๊บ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 ไปแบบนั้นอะ มันลอยไปแบบนั้นลอยดิ่งดิ่งไป มันดูยังไงก็ไม่ใช่ดาวหางนะจ๊ะ แต่ที่มันเห็นว่ามันมีแสงพุ่งอาจจะเป็น คืออาจจะเป็นไอพ่นหรืออะไรสักอย่าง แต่ทีเนี้ยข้อมูลที่ลึกกว่านั้นนึงก็บอกว่า เจ้าสิ่งเนี้ยมัน มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ก้อนหินอย่างธรรมดานะ มันเป็น เอ่อ มัน มันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงก็คือเชฟชิฟ แล้วก็ลวงตาพลางตัว คือคนไหนอยากเห็นเป็นอะไร มันก็จะพลางเป็นอย่างนั้นให้ คือพูดง่ายๆว่ามันมีเทคโนโลยีที่ล้ำมากอะ เราอยากเห็นมันเป็นแท่งก้อนหิน เป็นทรงซิก้า เป็นบ้า เป็นบอ คือจะเห็นได้ว่าถ้าเกิดคุณเข้าไปดูในคลิปแต่ละคลิปหรือภาพหลุดต่างๆ มันยังบอกไม่ได้สักอัน คือบางอันเนี่ยเขาถ่ายมาเห็นมันมีไดโนเสาร์เกาะอยู่บนนั้น บางอันก็เห็นเป็นแบบเป็นแท่งยาวๆ แล้วมีไฟกระพริบกระพริบกระพริบ เรียงไป ใช่ไหม ล่าสุดนี้ก็คือเป็นไฟเรียงเหมือนแบบ หลอดไฟคริสต์มาสอะ เนี่ย เพราะงั้นมันก็ โหแต่มันก็ยังบอกเขามาเข้ามาใกล้ แต่มันก็ยัง ไกลๆอยู่เนี่ย เข้ามาใน Inner Earth ที่ สี่จุดห้า เอ ยู นะ จากดวงอาทิตย์ อืม แล้วก็จะเข้ามาใกล้โลกอยู่ที่ประมาณ อืม เขาบอกว่าเท่าไหร่ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ก็คือวันนี้ The Comet we observe goes to นี่ Satellite ใช่ไหม นี่ <coughs> โอเค อืม ก็บอกใกล้โลกสุดคือ ศูนย์จุดสามหกศูนย์ เอ ยู เอ ยู หนึ่งนี้มันเท่าไหร่เนี่ย เก้าสิบ ใช่ไหม เก้าสิบหก ใช่ไหม หนึ่ง เอ ยู คือ เก้าสิบหก แล้วก็คือ คือขนาดเฉียดโลกก็คือสาม ประมาณ สามสิบ ล้านกิโลเมตร มันก็ไกลอยู่นะ แต่มันก็ถามว่าไกลขนาดนั้นก็กล้องดูดาวเขาก็จับได้แหละ มันไม่ได้ถึงขนาดแบบว่า โอ้โห คุณดาวอยู่ห่างเป็นปีแสงเขายังจับได้เลย เพียงแต่อันเนี้ยมันอาจจะ คือภาพมันอาจจะดีเลย์เล็กน้อยไง เพราะว่า มันอยู่ห่างไปนิดนึง คือ หนึ่ง เอ ยู เนี่ยเท่ากับแสงเดินทาง แปด นาทีถูกปะ เพราะฉะนั้น ศูนย์จุดสาม เอ ยู เนี่ยก็อาจจะแบบดีเลย์ไปสัก หนึ่งนาที นิดหน่อย ไม่เป็นไร ใช่ปะ เออ ไม่ว่ากัน นะคะ ถ้าใครมีกล้องดูดาวนะคะ ก็ลองไปส่องดูได้นี่ ใน NASA นี่นะ เขาก็พูดถึงว่า ที ไอ Atlas นะจ๊ะ แต่เขาก็ยังบอกว่ามันคือโคเมต ยู ดี นะ คือที่มันงงคืออะไร มันพุ่งไปแบบว่าโดยปกติเนี่ย มันจะวิ่งผ่าน คือวงโคจรของมันอะมันควรจะต้องโดนแรงดึงดูดของดวงอาทิตย์เนี่ยหมุน หมุนทิศทางกลับนึกออกใช่ปะ พวกพวกเนี้ยแต่อันนี้คือเฮ้ยวงโคจรมึงอะแบบ ขับตรงมาเหมือน รถรถด่วนที่ไม่จอดป้ายอะ เนี่ยแล้วก็มีหักโค้งด้วยนะหนึ่งเดือก หักโค้งหนึ่งเดือกเดือกเดือก ตรงมา เนี่ยหักองศามาห้าองศานิดนึงคืออะไรอะแล้วก็จะเฉียดเลยโลกไปนิดนึง โหแต่ไอ้ที่บอกว่าใกล้โลกนี่ก็ไม่ได้ใกล้แบบ เท่าไหร่นะก็คือห่างอยู่เป็นสามสิบล้าน กิโลเมตรนะ แล้วก็จะเข้าไปสู่ใกล้ๆกับจูปิเตอร์ช่วงปีหน้ามั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะคะ เออ เขาถ่ายรูปมามันก็ดูเหมือน comet แหละเพราะว่า มันไกลไง แสงสะท้อนมันก็มีอะไรเงี้ยคือยานอาจจะเปิดไฟให้ลวงตาก็ได้เพราะเป็นแท่งยาวๆได้ปะกูก็เปิดไฟตรงหัวให้มันสว่างสว่างข้างหลังก็แบบหรี่ไฟให้มันจ้าๆแล้วก็พอตอนขับยานพุ่งมามันก็ดูเหมือน comet จริงไหมเออคุณก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะสนุกสนานกับการใช้ชีวิตในมิติที่สามกันต่อไปนะคะแล้วเรามาดูกันว่าเอ่อหลังจากที่ ที ไอ Atlas เขาได้เดินทางผ่านไปแล้วจะมีอะไรตื่นเต้นเกิดขึ้นมาอีกนะคะโอ๊ยแอดนี่รอ disclosure ไม่ไหวแล้วอ่ะ แต่ก็ดีใจมากนะคะที่มีคนเปิดประเด็นเรื่องที่บอกว่าเอ่อ three i Atlas เนี่ยมันเป็นยานอวกาศมากขึ้นนะคะแล้วคนก็จะไม่ตื่นเต้นแล้วค่ะว่าเฮ้ยเราแบบว่าอยู่บนดาวดวงนี้เพียงลำพังไม่นะคะมีดาวอีกเป็นพันล้านดวงนะคะแล้วก็มีสิ่งมีชีวิตแบบเราอีกเยอะแยะมากมายในอนันตจักรวาลไม่ต้องกังวลเลยค่ะเพราะว่าซอสเนี่ยท่านได้สรรสร้างทุกอย่างไว้ให้พวกเราได้มาเรียนรู้นะคะแล้วก็มาสนุกกับชีวิตค่ะยังมีอะไรตื่นเต้นอีกเยอะนะคะให้เราเรียนรู้โอ้ยตอนนี้เสียงแหบแล้วต้องไปก่อนแล้วค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ